กูจะไปซื้อปลาร้า ไอ้เหี้ยจังไรจังไรเหี้ยไอ้เหี้ยหายตัวที่จังไรเท่าไหร่ทั้งเจ็ดเงินทอง เหี้ย ไอ้เหี้ย
ดูหน้าดูหน้า
เออจะถูกใจเปล่าเดี๋ยวเขาตาหนุ่มต้องว่าแน่มันหอกมาแล้วเนี่ย
รอเมื่อกี้พี่หนุ่มไปอ่ะ
มันมีอะไรกันหรือ ตกแล้ว
พี่ต้อยไม่รอครึ่งชั่วโมงอ่ะได้
โอ้ยรอ
เหลืออีก10 นาที
เออ
นู่นเหลืออีก5 นาที
ไม่เอาไม่เอาเขาเป็น
ไอดอล เดี๋ยว เพี้ย ไม่ได้ยันหาเลย บน เหี้ย เล่นอะไร มึง เดี๋ยวมึงไอดอลเดี๋ยว กูเจ็บหายจะซื้อขึ้นมาทำเหี้ยนังหายสิอีเจ็บหายนี่มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยเจ็บปล่อย ว้ายเจ็บหายกูจะได้ไปบ้านเราไม่ได้นะลงไม่ได้เลยแต่ผ่าน500นะ เหี้ย โอ้ยเยี่ยวปิดมันยับ
สั่งของยังเนี่ย
กูจะตามของที่ผายเหล้าเล็กใหญ่ขวยเยี่ยลูกเล็กลูกหัวตัวเล็กก็ไม่อยากตัวอยากเล็กตัวเล็กก็ได้เนี่ยไป ตัวถวยนะถวยแก่เล็กมีไหม เฮ้ย ทำไม่ได้ เออโอ๊ยโอ๊ย
เหมือนคนบ้าเลยเนี่ย
ขายขี้หน้าเขามั่ง ถึงหน้าตานี่หน้ากูก็บาง
ดูไหมอันนี้ตรงนี้เบี้ยวอย่างแก
ไอ้ชิบหายนี่ก็เบี้ยวที่มันคดอ่ะ
มันปักหลักสูงนั่นเนี่ย
มันค่อยสุดช่างมันอะไรอยู่ตรงกลาง
มันสูงนี่ไอ้ชิบหายดิมันสุดน่ะเสียงซบซบซบเนี่ยน่ะ โอ้ย หมดสภาพแล้วกูอ่ะมันเอา กูเจ็บหายจะซื้อขึ้นมาทำเหี้ยนังหายสิอีเจ็บหายนี่มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยเจ็บปล่อย